รู้อยู่แต่แรกแล้ว แต่ก็อาสาลงมา ในโลกมนุษย์ในโลกสามมิตินี้ โดยเขียน Soul Plan and Soul Mission มาก่อน เราอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร อยากจะสวมบทบาทเป็นใคร เพื่อจะได้ลงมาและรู้ถึงความเจ็บปวด เข้าใจมนุษย์อย่างเต็มที่ และช่วย ดังนั้นเหล่า Starseed Lightworker ชาวแสงผู้ที่มีภารกิจจะเป็น Soul Mission หรือภารกิจอื่นๆก็ดี ทั้งหมดที่มาช่วยให้ดวงจิตทุกๆดวงจิต ยกระดับสติปัญญา ยกระดับพลังงาน เรื่องเล่าอีกแล้ว ใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคยนะคะ ที่ช่องโค้ชลูกปัถ วรินพัทธ์นั่นแหละ เรามองลงมา เห็น เพราะเราอยู่วงนอกไงตอนแรก เราไม่ได้อยู่ในฮอลโลแกรม The Matrix นี้ เกมมายา โลกจำลอง เสมือนจริงนี้ เราเลยมองเห็นหมด ว่าจะผ่านด่านยังไง เหมือนเวลาตอนที่เราไปเล่นเขาวงกตเคยไหมคะ ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีสติสัมปชัญญะ สติปัญญา หรือความใจเย็น ความรอได้ ความคิดตรึกตรองมากกว่าการโมโหว่า เฮ้ย ทำยังไงเราจะออกไม่ได้ บางคนชอบเนาะ ชอบความท้าทายก็จะเป็นอีกแบบนึง ตามแต่นิสัยอะค่ะ ตามแต่สิ่งที่เราเคยปฏิบัติ ตามแต่ความเคยชินของแต่ละคน แต่ถ้าเรายืนอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วมองลงไป เหมือนที่โค้ชไปเล่นอยู่ที่ Eco Arch มองลงไปมันเห็นหมดเลยอะต้องไปทางไหน อ่ะ เราจำแล้วนะ ลงปุ๊บ เราก็ถูกล้างความจำทั้งหมด จดจำตนเองไม่ได้ เราเคยเป็นผู้ที่มีพลังงานเดิมแท้ใสบริสุทธิ์ มีหลากหลายเงื่อนไขและมีญาณอย่างรู้ ญาณทัศน์ องค์ปัญญา องค์ความรู้มากมาย มีจิตใจเมตตา ช่วยเหลือทั้งตนเองได้ ให้หลุดพ้นไม่ยึดติดกับอะไร ช่วยเหลือทั้งผู้อื่นได้ แต่เราจะลงมาเล่นเกม ในโลกมายานี้ถูกล้างฟึบความจำทั้งหมด และลงมา แต่ตามที่เราเซตไว้ ว่าเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เกิดมาชาติภพนี้เป็นลูกใครหลานใคร พ่อแม่ใครมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องอะไร ตอนแรกเราก็ตาม soul plan ของเรามานั่นแหละ แต่อย่าลืมว่ากฎที่มันยุติธรรมมันก็คือกฎแห่งกรรม กฎแห่งจักรวาล กฎแห่งธรรมชาติ พอเราลงมาแล้วเราลืมใช่ไหม เราก็ได้ไปปฏิสัมพันธ์ ไปผูกความสัมพันธ์ ไปมีสัมพันธ์ต่างๆ มันไม่ใช่แค่ตาม soul plan อย่างเดียว มันตามกรรมด้วย ตามวาระกรรมสิ่งที่เราเคยสร้าง สิ่งที่เราเคยก่อ เผลอๆพอใช้ชีวิตไปในภพชาตินี้ ยังไม่ทันได้ช่วยใครเลย ยังไม่ได้พามนุษย์ให้ตื่นรู้ ยกระดับขึ้นให้เธอต้องกลับหาตัวเองสิ เข้าไปนะ ภายในของเธอน่ะจักรวาลภายในมันอยู่ในนั้น เธอต้องวิวัฒน์ภายในหัวจิตหัวใจของเธอให้แข็งแกร่งแข็งแรงทรงคุณค่า ฝึกจิตทำสมาธินะ เราก็ไปหลงกับทางโลก สิ่งชักจูงใจเยอะมาก พอจะเอาตัวรอด เราจำไม่ได้ไง อะไรอยู่นะตรงนั้นเราคว้ามาได้ก่อน ก็ทำ ใช้ชีวิตไปไปไปเรื่อยๆ โอ้เรียนรู้เรื่องนี้ยังไม่ผ่าน เราเขียนมาต้องผ่านเรื่องนี้ เราก็เจออีก อะไรที่เจอซ้ำๆอ่ะ แล้วเราก็ตอบสนองแบบเดิม มันก็ไม่ผ่านสักที มันก็ยังเจ็บอยู่ มันอาจจะเปลี่ยนคน แต่เรามาเจอเหตุการณ์เหมือนเดิมอีก ลองนึกๆดูนะ ว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราติดเราสตั๊ก นั่นแปลว่าเรายังไม่ผ่าน แล้วเรื่องไหนที่เราไม่ผ่าน มันจะมีอิทธิพลกับความรู้สึกเราอยู่อย่างนั้น เศร้าก็เศร้าอยู่อย่างนั้น เจ็บก็เจ็บอยู่อย่างนั้น พอโดนทำร้ายเราก็ทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้น เราจะไม่มีวิธีการแก้อย่างอื่น นี่คือเรายังไม่ผ่าน เรายังเรียนบทเรียนเรื่องนี้ไม่ผ่านเราก็กลับมา เรียนอีก ถ้ายังไม่ละสังขารในชาตินี้ก็เรียนกันจนกว่าจะละสังขารไปนั่นแหละ จนกว่าเราจะปล่อยวางได้ จนกว่าเราจะรู้แล้ว จนกว่าเราจะ reaction รับมือเป็นแบบอื่น จนกว่าใจเรามันจะ รู้สึกได้ ระลึกรู้ได้ว่า อ๋อ ตระหนักรู้ได้ นี่เป็นสิ่งเหตุที่ทำให้ฉันทุกข์นี่นะ ดับที่เหตุ ฉันต้องรู้จักรักตนเองนี่นะ ฉันต้องรู้จักปกป้องตนเองนี่นะ เธอไม่ใจดีกับฉันไม่ได้แปลว่าฉันต้องจมปลัก เราคิดได้เราเปลี่ยนใหม่ พอเปลี่ยนได้สถานการณ์เนี้ย มันก็จะมีการรีเช็คนะ บททดสอบที่โค้ชทำไว้หลายๆคลิป ปุ๊บ รู้สึกเราน้อยลง เราไวกับความรู้สึกตัวเอง รู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับเราละ เราหลุด ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ รู้อะไรมากขึ้น นิ่งขึ้น มีความสุขมากขึ้น มองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ฟูมฟาย เหตุการณ์นี้ อ้าว ไม่เคยเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้น อ้าว เธอจะทริกเกอร์ฉันเรื่องนี้เหรอ แต่ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ผ่าน นี่คือบทเรียนที่เราผ่าน ผ่านบทเรียนนี้แล้ว chapter ถัดไป เขียนมาตาม soul plan แล้วกรรมล่ะ กับคนนี้คนนั้นได้ชดใช้กันแล้วเนาะ แต่ว่าระหว่างเนี้ย มันเป็นไทม์ไลน์ที่ต้องตื่นรู้ ไม่ตื่นสักทียังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ถูกดึง ให้ The Tower นะภาษาของทารอตหรือกระทันหัน เปลี่ยนแปลงปุ๊บ กองล้อแห่งเวลามาถึงแล้ว ไทม์ไลน์ที่ท่านต้องเรียนรู้เรื่องนี้ chapter ใหม่ ไอ้ตื่นเรื่องเก่ามาแล้ว แต่ยังมีเรื่องอื่นๆที่อยากเรียนรู้ หรือยังมีเรื่องอื่น ที่ยังไม่ได้ ตระหนักรู้ตื่นรู้อย่างถ่องแท้และผ่านเรื่องนั้นก็เจอใหม่ แต่เราแกร่งมาจากเรื่องก่อน ไอ้เรื่องนี้เราเคยตื่นมาละเราเห็นเหตุแห่งทุกข์ละเรา รับมือกับแบบใหม่โดยมีสติปัญญามองโลกตามความเป็นจริงละแล้วเรารู้ว่าพอเรานิ่งขึ้นจิตเรามีสติมีสมาธิ เราได้นำปัญญาออกมาใช้ได้จริงนี่นะ พอเจอ อีกเรื่องนึงที่เราต้องรับมือที่จะผ่านไปได้เราก็จะมีสเต็ป จากที่เราปฏิบัติตัวกับเรื่องที่แล้วปฏิบัติใจกับเรื่องที่แล้วเปาะเปาะเปาะก็ผ่าน พอผ่านปุ๊บเราวิวัฒน์ภายในเนาะ ตื่นรู้ตระหนักรู้พัฒนาจิตพัฒนาจิตวิญญาณปฏิบัติทำฝึกจิตยกระดับ พลังงานเราก็มีมากขึ้นอัพ ได้มาทำทุกสิ่งที่มันมีประโยชน์มากขึ้นเดินไปเรื่อยๆกับใช้ชีวิตกรรมก็ยังต้องมีชดใช้อยู่เรื่องที่เรียนรู้ก็ยังมีติดอยู่พอวาระจิตเราได้เรากว้างพอเราก็จะได้รับรู้เรื่องนี้พูดมาปุ๊บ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 ที่มันทำให้เราสตั๊กติดหรือว่าไม่ได้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ใช่จริงๆยังไม่ได้โฟลว์ยังไม่ได้อุดมสมบูรณ์ในเรื่องที่เราต้องการจริงๆเพราะเรายังส่งออกเป็นพลังงานความขาดแคลนแต่มันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นในหลายๆเรื่องแล้วเรื่องนั้นก็จะผุดขึ้นมา pop up ปุ๊บ เข้ามาผ่านทุกช่องทางถ้าใครตามช่องโค้ชบ่อยๆเนาะที่โค้ชทำบ่อยๆว่า ปมอัตตาหรือกรรมเนาะผลจากการกระทำของเรา ความเจ็บปวดที่มัน กักเก็บไว้ซ่อนไว้จะปะทุออกมา หรือบททดสอบต่างๆก็ผ่าน ทั้งโจทย์ชีวิต การใช้ชีวิตส่วนตัวความรักความสัมพันธ์หน้าที่การงานสังคม partner เพื่อน คนในครอบครัว ความรักทุกรูปแบบนั่นแหละ เข้ามาแบบนั้นและทุกข์ในใจคลิปที่เราที่โค้ชทำเนาะการรับกรรมหรือว่าเรียนรู้อะไรมันไม่ใช่ผ่านแค่ทั้งหมดนี้อย่างเดียวทุกข์ในใจด้วยและนิมิตความฝันในสมาธิหมดเลยค่ะเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าระดับจิตเราได้ยกระดับขึ้นพลังงานเราดีขึ้นไหม ตอนนี้เราวิวัฒน์ขึ้นหรือเปล่าดวงจิตดวงใจจิตวิญญาณ ก็จะมีเหล่านี้มา ให้เราได้เทสเนาะเป็นบททดสอบกันอภผ่านปุ๊บปุ๊บเรื่องนี้วาระจิตมากขึ้นเราได้นำองค์ปัญญาองค์ความรู้หรือมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อบอกต่อเพื่อช่วยเหลือ แบบนี้ทำไปเรื่อยๆเราก็เดินเข้าสู่เส้นทางที่ทางตัวเอง พอ ทำสมาธิไปเรื่อยๆนะคะเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน Higher Self จิตเดิมแท้ มันจะสลับกันได้นะเชื่อมต่อก่อนเชื่อมต่อหลังหรือว่าเจอเหตุการณ์ก่อนเจอสิ่งที่ trigger กระตุ้นเราก่อนหรือเจอการเปลี่ยนแปลงก่อนเจอความทุกข์ก่อน แต่ส่วนใหญ่จะเจอแบบถ้าไม่ตื่นสักทีจะเจอความทุกข์หรือการเปลี่ยนแปลงแบบหนักๆนะคะแต่ในระหว่างก่อนหน้านั้นเราก็เป็นคนทำดีปฏิบัติดีมาระดับหนึ่งมันก็เลยจึงถึงเวลา ที่เราจะต้องไปต่อให้สุดใจไปต่อให้ถูกทาง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ฉันเคยผ่านมาก่อน นะคะหลายๆท่านเอ๊ะทำไมอยู่ช่วงนี้ ได้รับบทความพอดแคสต์คลิปเสียง ข้อความ อีบุ๊กตัวอักษร หรืออะไรใดๆอะเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณ ตัวตนภายใน Higher Self จิตเดิมแท้ เรื่องราวเหล่านี้จักรวาล หรือกฎต่างๆเอ๊ะแล้วรู้สึกชอบใจหรือตอนแรกบางคนเลยแม้กระทั่งอาจจะแบบเขียนมาว่าให้ฉันยังไงยังไงฉันก็จะไม่เชื่อแต่ให้ฉันได้เจอเหตุการณ์หนักๆเพื่อกระชากฉันออกมาเมามันไงตอนเขียนเพราะว่าตัวเองสว่างตอนนั้นเราเป็นพลังงานเดิมแท้เราอยากเข้าใจให้ถึงทุกบทบาทความรู้สึกความเจ็บปวด เราก็เลยเขียนสนุกมาก ไม่ได้คิดล่วงหน้าว่า เราต้องมาเจอแล้วตอนนั้นเราจำไม่ได้นะ เราต้องมาปุ๊บ เราค่อยมาจดจำตนเองได้ ค่อยมาเชื่อมกับภายในจิตเดิมแท้ ค่อยมาตื่นรู้นะ เราอาจจะทำอะไรสะสมไว้เยอะเลยไม่ใช่แค่มาช่วยยังต้องมาแก้ของตัวเองแล้วยิ่งวุ่นวายอยู่ในฮอลโลแกรมปุ๊บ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  เหมือนที่โค้ชบอกมาดังกล่าวนั่นแหละ มันก็จึงไม่แปลก ช่วงนี้มันจะมีเยอะมากเนาะ ที่ เราได้รับรู้เรื่องนี้กันมากขึ้นก่อนหน้านี้ก่อน4ปีที่ก่อนที่โค้ชจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณเรื่องราวเหล่านี้มีนะแต่ยังไม่มาก ยังไม่ได้พบเจอได้เยอะขนาดนี้มันอาจจะเป็นไทม์ไลน์การตื่นของแต่ละคนแล้วยิ่งเราได้ทำภารกิจได้ส่งต่อค่ะกล้าชัดเจน เพราะถ้าก่อนอย่างเพื่อนพี่น้องสายจิตวิญญาณของโค้ชไม่ กล้าบอกว่าตัวเองทำอะไรบางท่านเป็นครูสอนทางด้านจิตวิญญาณเกี่ยวกับสมาธิ นะคะอย่างตัวโค้ชปัดวรินพัฒน์นะคะ จะสอนการพัฒนาจิตวิญญาณนะเชื่อมต่อตัวตนภายในจิตเดิมแท้ดึงศักยภาพตัวเองเยียวยาปมนะคะผ่านการทำสมาธิ เชื่อมด้วยความรักไร้เงื่อนไขด้วยพลังจิต และเสียงนั่นแหละ นะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนก็ทำเกี่ยวกับซาวบ้า ตีขันบางคนก็มีหลักของการนวดเนาะนวด ก็สิงเข้าถึงจิตวิญญาณ นะคะบางคนก็เก่งในเรื่องของการ เลกิแต่ทั้งหมดเนี่ยที่โค้ชจะบอก เราเลือกได้หมดเลย ว่าเราจะช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือกันและกัน โดยวิธีทางไหน หมายถึงออกมารูปแบบไหนบางคนก็เป็นนัก healer เยียวยา นะคะเยียวยารักษา ในหนึ่งคนเราทำได้หลายแบบเพียงแต่เราจะเลือกด้านไหนที่เด่นที่สุด นะคะดังนั้นหลายๆอย่างเราสามารถวิเคราะห์ ด้วยใจเป็นกลาง โดยที่ยังไม่ได้งมงายเชื่อไปหมด และโดยที่ยังไม่ตัดสิน อุ๊ยบ้าหรือเปล่า เราไม่เห็นเคยรู้เรื่องเลยมันไม่ใช่อะ อะไรที่เรายังไม่เคยเจอไม่เคยเรียนรู้เคยรับรู้หรือเคยสัมผัสไม่แปลกค่ะที่เราจะไม่เชื่อ แต่มันยังมีอีกเยอะมากที่เราไม่เคยได้สัมผัสหรือรับรู้มาก่อนแต่มันเกิดขึ้นจริง ดังนั้นในเมื่อเราทุกคนค่ะ สามารถที่จะเข้าถึง พลังงานศักดิ์สิทธิ์สติปัญญาภายในญาณทัศน์ญาณอย่างรู้ได้ เราก็แค่เชื่อมกลับเข้ามาหาตัวเอง ภายในเนาะ พึ่งพาตนเองสมบูรณ์ด้วยตัวเองวิวัฒน์เริ่มต้นที่ตนเอง ทำสมาธิฝึกจิตฝึกระลึกรู้สึกตัวคิดไต่ตองทุกอย่างอย่างมีสติปัญญา มองโลกตามความเป็นจริงมองเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพียรสร้างเหตุจึงเกิดผล ที่ยังได้รับผลอยู่เพราะเราสร้างมาเราเลือกมา แต่เราทุกคนเลือกใหม่ได้เสมอแค่เรายอมรับและยินดีกับทุกผลที่เกิด เพราะกรรมไม่ส่งผลผิดตัวมันยังคงเป็นเช่นนั้น และกรรมปัจจุบันค่ะสำคัญมากที่สุด ในวันนี้เรารู้ว่าพฤติกรรมไหนที่เราทำแล้วไม่ดีต่อตัวเองไม่ดีต่อผู้อื่นเราก็แค่ขัดเกลา ไม่ทำอีก อะไรที่เราเคยผิดพลาดอะไรที่เราเคยรู้สึกว่ามันเลือกพลาดแต่จริงๆมันไม่พลาดนะการเลือก เพราะเราต้องได้ไปเรียนรู้ไงอย่างที่โค้ชพูดต้นคลิปเนาะเราต้องไปได้เรียนรู้เรื่องไหนบทบาทใด อะไรที่เรายังไม่ผ่านเพื่อให้เราได้รับปัญญามากขึ้นทำให้ตัวเองอะค่ะพ้นทุกข์ตรงนั้นช่วยเหลือตัวเองแล้วก็นำมาต่อยอดขัดเกลาฟูมฟักกับทุกสิ่งที่มันหล่อหลอมเป็นเราการเรียน การศึกษาการเรียนรู้การฝึกฝนทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนทั้งประสบการณ์ผ่านผู้คนผ่านความสัมพันธ์ ต่างๆนะคะจากการต่อตรงเนาะบางท่านเรียกซอสธาตุต้นกำเนิด นะคะปุ๊บปุ๊บมา ต่างๆมาเป็นเราร้อยเรียงกันทั้งหมดบูรณาการเป็นเราคนเนี้ยเป็นคนใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองเนาะแล้วเราก็นำสิ่งที่มีประโยชน์ที่ได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วคนใกล้ชิดแล้วเราก็ขยายออกไปเป็นช่องทางต่างๆอย่างหลายๆช่องเนี่ย นะคะไม่ใช่แค่ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์อีกหลายช่องเยอะมากโค้ชแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง appreciate ที่ทุกท่านมาทำช่องที่มอบสิ่งดีๆแบ่งปันสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ เนาะแหล่งความรู้วิชาต่างๆนะคะแรงบันดาลใจที่ช่วยให้พวกเราอะค่ะหลุดพ้นแล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นได้มองทุกอย่างตามโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อนำไปฉุดช่วยตัวเองและผู้อื่นคนใกล้ชิดได้อีกแล้วก็ต่อกันไปอีกเรื่อยๆเป็น network เป็นเครือข่ายพลังงานดีๆกันไปเรื่อยๆเนาะและเราก็เพียงแค่ใช้วิจารณญาณอะไรที่เราไม่ชอบใจเราก็แค่เราไม่ทำ นะคะอะไรที่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าลองปรับดูนะอย่างเช่นการอยู่กับตัวเองฝึกจิตทำสมาธิ meditation งานศิลปะต่างๆก็ดีนะฝึกตัวเองแบบแนวทางคิดแบบนี้เริ่มต้นดูดึงตัวเองออกมาจากพันธนาการด้วยวิธีการต่างๆเราทำแบบนี้นะมันดีนี่นะเราก็เริ่มใหม่ก็ได้เราเริ่มก็ได้มันอาจจะยากสักหน่อยการเปลี่ยนแปลงที่โค้ชมักจะพูดในไลฟ์หรือในคลิปนะคะว่ามันยุ่งยาก มันยุ่งยากค่ะ แรงต้านมันก็เยอะ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราคุ้นเคย สิ่งที่เราเคยทำตัวตนก่อนๆของเรานั่นแหละค่ะ เราจะชินกับตรงนั้น คุ้นชินกับตรงนั้น พอเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองยิ่งไปทางที่สว่างมากขึ้นให้เราตื่นรู้มีปัญญามากขึ้น อะไรที่เราเคยทำไว้นะเขาจะมาทวงหมดเลย จะปะทุหมดเลย แต่เราเพียงแค่มีจิตใจที่นอบน้อมยอมรับ กับทุกอย่างที่เราได้ทำมา แต่เราก็แน่วแน่กับปณิธาน สิ่งที่เราจะเป็นตัวตนใหม่เป็น the best of version เวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับตัวเอง แล้วก็สำหรับผู้อื่น เราก็ลงมือทำค่ะ จริงจังตั้งใจดำเนินชีวิตด้วยความรักความสุข ทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเจออะไร เราก็ยอมรับเรียนรู้ ยอมรับเรียนรู้ปล่อยวาง ไม่ยึดติดค่อยๆคลาย ค่อยๆคลายทุกอย่างทุกสิ่งไป มันก็ใช้ชีวิตได้ ไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่า 4 ปีโค้ชมานี้หนักไหมหนัก หนักมาก แต่ก่อนที่จะมาตื่นรู้ มันก็หนักที่สุดสำหรับโค้ชนะ ตอนนั้นที่โค้ชมีสติปัญญาและพลังงานนะตอนนั้นแล้วเนอะ ขนาดเราเป็นคนที่ทำบุญทำทานสวดมนต์ตลอดเราก็เจอใช่ไหม แต่พอหลังจากที่เราตื่นรู้แล้วอะค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณและเรียนรู้มาเรื่อยๆ สิ่งที่เราเจอในชีวิตมันก็หนักอีกบททดสอบ เรายิ่งโค้ชมาเป็นโค้ชอะค่ะ เยียวยาผู้คนรับสอนส่วนตัวปรับพลังงานเยียวยาปมพาทุกท่านเข้าไปสู่ตัวตนภายใน มันก็ยิ่งมีบททดสอบเพื่อดูพลังงานของเรา จะได้ดูว่าจิตของเราอะค่ะ มันโปร่งใสแค่ไหนรักไร้เงื่อนไขเรามีมากแค่ไหน แล้วเราหนักแน่นที่จะทำ เส้นทางนี้ต่อไปไหม เพราะถ้าไม่หนักแน่น เราแป๊บเดียวไป แปลว่าเราก็ยังไม่ได้มีศักยภาพ ถึงตรงนั้นเราเอาไม่อยู่และเราจะแย่ เพราะการที่เรามาเป็นโค้ชครูบาอาจารย์เกี่ยวกับทางสายจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ เราต้องรับทั้งของผู้เรียนมา ถ้าเราไม่มีเกราะ จิตเราไม่แข็งแกร่ง คนที่เราช่วยเหลือนะคะ นอกจากช่วยไม่ได้ดีเรารับมาเต็มๆ เกิดสิ่งต่างๆในชีวิตแน่นอน การป่วยเอ่ยอะไรใดๆเอ่ย เศร้าเสียใจจมดิ่งอยู่อย่างนั้นเนี่ยค่ะ เราต้องมีอุเบกขามากพอนะคะ มีทั้งหมดเลยค่ะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีการวางเฉยด้วย รับรู้เข้าใจ มีความรัก อยากช่วยเหลือ แต่ต้องไม่ทำร้ายตัวเอง ได้มอบปัญญาผู้นั้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่มีเพียงแค่พลังงานจากโค้ชให้และได้รับเขาความเบาสบายอย่างเดียว แต่ตัวเขาสามารถค่ะ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ ตัวเขาคนนั้นได้รับรู้ถึงความรัก ที่มีให้กับตนเองอย่างแท้จริง โดยที่สุขได้เลย เบาสบายได้เลยด้วยตัวเขาเอง นี่คือหลักการสอนของโค้ช แล้วก็ทุกคลิปด้วยในช่องนี้ค่ะ โค้ชดีใจมากๆที่ทุกท่านได้มาเจอช่องของโค้ช แล้วก็ผ่านทุกบ้านเลย เนาะ ไม่ใช่แค่ทาง TikTok อย่างเดียว จะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านเหลือง บ้านเขียว ถ้าใครมีเรื่องราวเหล่านี้เนาะ อยากเรียนส่วนตัวขอคำปรึกษาหรือว่าใดๆก็ลองทักมาดูได้ แต่โดยเฉพาะการคอมเมนต์ใต้คลิปนะโค้ชจะเห็นเลย นะคะ โค้ชจะเห็นแล้วถ้ามีประโยชน์กับผู้อื่นก็จะตอบ แบบยาวหน่อยหรือยกมาทำคลิปนะคะ หรือไม่ก็ไปถามสอบถามกันในไลฟ์ได้โค้ชจะไลฟ์ทุกวันพฤหัสถ้าไม่ได้ติดภารกิจใดๆเนาะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าเป็นต้นไปประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้โค้ชว่าจะพูดไม่ยาวมากแต่ก็ยาวอยู่ดี ลองดูนะคะวันนี้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข ภายใต้ข้อจำกัดที่มีก่อนเห็นคุณค่ากับทุกสิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่เราได้รับแม้กระทั่งทุกสิ่งที่เราเคยสูญเสียไป ก็ล้วนให้สิ่งที่มีค่ากับเราบทเรียนประสบการณ์ อุปกรณ์ที่ทำให้เราแข็งแกร่งทรงพลัง แล้วเราจะได้ไปเจอตัวตนใหม่ที่เราเป็นได้ความสว่างไสวที่เราเป็นได้ เส้นทางที่ใช่ของเราที่เราจะลงมือทำทางช่วยตัวเองและผู้อื่น ลองดูนะคะ